สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาอัปเดตการเคลมประกันโควิดของบริษัทอาคเนย์นะคะซึ่งณเวลานี้นะคะบริษัทอาคเนย์ได้เปิดช่องทางการเคลมช่องทางใหม่มาให้บริการสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังจะยื่นเคลมอยู่ในเวลานี้นะคะต้องบอกก่อนว่าช่องทางนี้นะคะเป็นช่องทางที่สามารถยื่นเคลมได้เฉพาะแผนแบบเจอจ่ายจบนะคะ ซึ่งพี่ฝนได้ทำการยื่นเคลมให้กับลูกค้าแล้วนะคะและมีความรู้สึกว่ามันโอเคมากมันสะดวกและมันรวดเร็วด้วยนะคะพอยื่นเอกสารเคลมไปเนี่ยก็มีการตอบกลับมาจากบริษัทอาคเนย์ผ่านทาง SMS ของลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจมากขึ้นนะคะที่เขาได้รับทราบว่าโอเคเอกสารของเขาที่ยื่นเคลมไปบริษัทได้รับเรียบร้อยแล้วและก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณานั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ฝนได้ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะในการที่จะขอเอาตัวอย่างเอกสารของลูกค้าแล้วก็ขั้นตอนการยื่นเคลมจริงๆของลูกค้ามาทำเป็นคลิปให้กับทุกคนนะคะมันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลในเรื่องนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นการยื่น เคลมประกันโควิดอาคเนย์ช่องทางใหม่ช่องทางนี้จากคลิปนี้ช่องทางใหม่ที่เราพูดถึงก็คือช่องทาง LINE ของอาคเนย์นะคะก่อนอื่นให้ทุกคนแอดไลน์ด้วยการสแกน QR code ตรงนี้นะคะจากนั้นกดเพิ่มเพื่อนตรงรูปวงกลมที่พี่ฝนทำให้ไว้ตรงนี้นะคะแล้วจะทำการยื่นเคลมได้นะคะเราไปดูในเรื่องของเอกสารนะคะต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วก็ไปดูวิธีการยื่นเคลมจริงๆจากเคสจริงเคสนี้กันค่ะ ในส่วนของเอกสารที่เราต้องเตรียมเพื่อจะแนบไปในระบบนะคะประกอบไปด้วย 1 ผลตรวจแบบ RT-PCR นะคะ 2 คือใบรับรองแพทย์นะคะมีตาปั๊มของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 3 ก็คือบัตรประชาชนนะคะเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็มีเบอร์โทรระบุไว้นะคะ 4 ก็คือหน้าบัญชีธนาคารรับเงินนะคะ 5 ก็คือแบบเรียกร้องค่าสินไหมนะคะซึ่งมีคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะว่ากรอกแบบไหนยังไงนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องกรอกนะคะคือข้อที่1ข้อที่2และข้อที่5แล้วก็ลงชื่อนะคะเอกสารตัวที่6ก็คือกรมธรรม์ของลูกค้านะคะซึ่งเอกสาร2ตัวนี้ในระบบไม่มีให้เราแนบนะคะแต่เรามีวิธีที่จะแนบเข้าไปด้วยนะคะต่อไปนะคะเราไปดูกันเลยว่าวิธีการยื่นเคลมช่องทางนี้ทำยังไงค่ะ เมื่อเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เข้าไปที่ LINE ของอาคเนย์นะคะจากนั้นนะคะจะมีเมนูด้านล่างที่เขียนว่าบริการใหม่นะคะคลิกเข้าไปตรงนั้นเพื่อทำการยื่นเคลมนะคะเมื่อคลิกไปแล้วจะมีข้อตกลงนะคะเป็นเงื่อนไขให้เรานะคะเราก็ทำการกดยินยอมนะคะจากนั้นก็กรอกข้อมูลผู้เอาประกันนะคะอันนี้คือฝนทำเคลมให้ลูกค้าฝนก็กรอกข้อมูลลูกค้าลงไปนะคะกรอกข้อมูลที่ถูกต้องและกรอกให้ครบถ้วนด้วยนะคะ พอกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะคะ เมื่อกดไปแล้วนะระบบจะส่งรหัส OTP มาที่เบอร์โทรนะคะ เราก็ทำการเอา OTP มากรอกนะคะ แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ หน้าถัดไปนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลในส่วนของธนาคารนะคะ เบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะคะ เราใช้ธนาคารไหนในการรับเงินเราเลือกธนาคารนั้น แล้วกรอกเลขบัญชีธนาคารลงไปนะคะ เบอร์โทรเราแล้วก็อีเมลค่ะ ต่อไปเป็นการแนบเอกสารนะคะ ซึ่งเอกสารเนี่ยเขาให้รับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับนะคะ แล้วก็เอกสารที่แนบลงไปได้จะต้องเป็นไฟล์ PDF นะคะ JPG หรือ PNG นะคะ ในส่วนของเอกสารนะคะ ก็จะเห็นว่ามีให้แนบอยู่ 4 ช่องด้วยกันนะคะ ก็คือผลตรวจนะคะ ใบรับรองแพทย์ บัตรประชาชน แล้วก็หน้าบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งสังเกต 2 ช่องแรกจะมีเครื่องหมายบวกนะคะ นั่นหมายความว่าเราสามารถแนบเอกสารเพิ่มเติมได้ พี่ฝนก็ทำการแนบในส่วนของกรมธรรม์แล้วก็แบบคำขอเรียกร้องค่าสินไหมนะคะ ให้กับลูกค้าใน 2 ช่องนี้นั่นเองนะคะ เราก็ทำการแนบเอกสารให้ครบทุกช่องนะคะ จากนั้นติ๊กถูกแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าทำรายการสำเร็จเราได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะคะ จากนั้นนะคะจะมี SMS แจ้งมานะคะว่าอาคเนย์เนี่ยได้รับข้อมูลแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนของการพิจารณานั่นเองนะคะ ในส่วนของ LINE นะคะก็จะมีการแจ้งเลขรับแจ้งแบบนี้นะคะ รวมถึงมีปุ่มตรวจสอบสถานะการแจ้งเคลมของเราด้วยว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ซึ่งการตอบกลับข้อความให้กับลูกค้าแบบนี้นะคะ จะทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่น แล้วก็อุ่นใจสบายใจมากขึ้นในการทำเคลมนั่นเองนะคะ ก็ฝนก็มองว่าช่องทางการเคลมของอาคเนย์ช่องทางนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่จะทำเคลมในเวลานี้นะคะ คุณสามารถใช้ช่องทางนี้ได้เลย ในการเคลมแผนแบบเจอจ่ายจบนั่นเองนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ